TikTok นะครับมีอะไรครับ นี่อะไรข่าวลุงพล ได้นะเนี่ยคนอยากจะรู้เรื่องลุงพลก็มีลุงพลเนี่ยนะจะโดนออกหมายจับหรือไม่เนี่ยก็ต้องรอ นะแต่ที่ผมทราบข่าววงในมานะ ข่าววงในส่วนตัวแล้วก็วงในของอัจฉริยะด้วยเนี่ย มันก็นะมันต้องมีคนที่ถูกดำเนินคดี 100% อยู่แล้วในคดีนี้ นะเขากำลังรวบรวมดูหลักฐานต่างๆว่าจะแจ้งข้อหาอะไร นะหน่วงเหนี่ยวกักขังไหม พยายามฆ่าไหม ฆ่าคนตายโดยเล็งเห็นผลไหมนะประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความคือยังไงมีคนถูกดำเนินคดี 100% ผมบอกแค่นี้ นะ โดนถูกดำเนินคดี 100% นะครับ 100% อยู่แล้วไม่ต้องห่วงคดีนี้ นะมีอยู่แล้ว นะส่วนจะเป็นหมายจับหมายเรียกอะไรต่างๆเนี่ยผมก็มีข่าววงในอยู่ คุณอัจฉริยะก็มีผมก็มีพรรคพวกนะก็ได้ข้อมูลอยู่ โดนอยู่แล้วตำรวจเขาลงทุนขนาดนี้แล้วอยู่ดีๆก็คว้าน้ำเหลวจับอะไรใครไม่ได้ปิดคดีไม่ได้ไม่จริง บอกแค่นี้สั้นๆนะเพื่อนผมก็อยู่ทางอีสานเยอะนะเป็นผู้กำกับนะก็อยู่ที่มุกดาหารก็มีหลายคน นะครับนะหลายคนอยู่นะครับนะก็พอรู้ก่อนพอรู้ว่ามันจะต้อง มีคนถูกดำเนินคดี 100% งั้นตำรวจเขาไม่ลงทุนขนาดนี้แล้วครับ นะทั้งผู้เชี่ยวชาญทั้งฝ่ายสืบสวนจากกรุงเทพชุดใหญ่ชุดสำคัญของผบ.ตร.เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีสอบพยานเป็นร้อยเป็นพันปากเครื่องจับเท็จเขาลงทุนไปเยอะ นะครับนะ ต้องมีคนถูกดำเนินคดี 100% และคนที่จะถูกดำเนินคดีเนี่ยนะเท่าที่ผมทราบวงในมามันก็เป็นคนที่สังคมเขา ชี้เป้าอ่ะ นะส่วนเป้าไหนยังไงก็ไม่รู้จะเป็นนางฟ้า หรือ เทวดาหรืออะไรไม่รู้แต่ว่า มันต้องตรงใจสังคมรับรอง ตรงใจพระเดชพระคุณพูดง่ายๆแบบที่ผบ.เขาพูดนะคือมันต้องเป็นคน พวกนั้นเนี่ย นะ คนพวกนั้นเนี่ย แหล่งข่าวอมรินทร์เขาก็มี นะครับเขาก็รู้อยู่นะฮะ กับคนพวกนั้นเนี่ย นะครับคนที่สังคมก็นั่นน่ะเทวดาไม่รู้อะนะ ใครเป็นเทวดาก็ไม่รู้นะแต่บอกว่ามีแน่ไม่ นะโดนแน่เท่าที่ผมทราบมานะ ส่วนจะโดนข้อหาอะไรอะโดน นะเพราะตอนนี้พยานแวดล้อมพยานนิติวิทยาศาสตร์อะไรเบื้องต้นมันพอจะรู้แล้วว่าใคร มันควรจะได้รับเกียรติเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้สังคมก็รู้ๆกันอยู่ นะ มัน เขารู้ๆกันอยู่ว่าเป็นใคร นะครับ ตอนนี้ก็สู้กันสองศาลศาลยุติธรรมกับศาลโซเชียล นะครับศาลโซเชียลเนี่ยคนที่ต้องสงสัยนี่ก็ตอนนี้ก็ตกระกำลำบาก ยอดเงินบริจาคก็ไม่มีนะ ใครจะไปจ้างไปรีวิวสินค้าก็ไม่มี งานแสดงก็ลดลงยูทูบเบอร์อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าแพ้คดีศาลโซเชียลไปแล้ว นะครับนะ ถึงแม้จะมีทนายความโซเชียลมาเป็นที่ปรึกษา นะครับนะก็เป็นไงมันไม่สามารถจะมีที่ยืนทางโซเชียลได้เพราะโซเชียลตอนนี้เขาว่า นะผู้พิพากษาศาลโซเชียลได้ตัดสินไปเรียบร้อยแล้วว่าใครจะต้องได้รับกรรมรับเวรมันชัดมันยากตอนนี้ลำบากอะ รายได้ก็ไม่มีนะตอนลำบาก ลำบาก นะ เนี่ยผู้ที่แพ้คดีทางศาลโซเชียล จุกรูแพ้คดีไปเนี่ยก็ลำบากไม่มีรายได้เงินบริจาคก็ไม่ได้ ศัตรูก็เต็มบ้านเต็มเมือง นะเพราะตราบใดที่นะ บุคคลที่แพ้คดีทางศาลโซเชียลเนี่ยยิ่งพูดทุกวันพูดทุกวันพูดพาดพิงคนนั้นคนนี้คดีความก็มาเยอะ นะมาทุกวันนะแล้วมีทนายความ ศาลโซเชียลด้วย นะก็มาทำอะไรแปลกๆต่างๆเหล่านี้มันก็ยิ่งแบบดูเหมือนร้อน ร้อน ร้อนตัว นะร้อนตัวร้อนเงิน ส่วนใครจะร้อนตัวใครจะร้อนเงินนั้นก็พี่น้องก็ ไปมโนเอง เนี่ยแพ้คดีบนศาลโซเชียลคดีลุงพลเนี่ย นะคดีแม่น้องชมพู่เนี่ย มันก็เป็นไงก็รับกรรมอยู่ตอนนี้ก็แพ้คดีแพ้คดีก็ไม่มีรายได้ ความนิยมก็ลดลงสื่อก็อัดเต็มที่เต็มเหนียว นะสื่อที่เขาเคยดูแล้วนำเสนอข่าวด้านบวกมันก็จะกลายเป็นนำเสนอข่าวด้านลบมันก็เป็นไงตายคาศาลโซเชียล <laughs> แล้วศาลโซเชียลมันไม่มีอุทธรณ์ฎีกามันมีศาลเดียวพอเขาไม่เชื่อเขาจบแล้ว ให้มี FC เยอะแค่ไหนอะไรก็ทำอะไรไม่ได้นี่ผมพูดกลางๆนะ กับตอนนี้ลำบากไม่รายได้อะไรไม่มี นะครับพอแพ้คดีเนี่ยนะ ไม้ตะเคียนไม้มะค่าก็โดนยึดไปคดีก็มานะพญานงพญานาคก็ โดนไป สรรพากรก็ไปเยี่ยมถึงบ้าน นะปกติเขาไม่ค่อยไปเยี่ยมถึงบ้านนะนี่เขาดูแลถึงที่ นะ กลัวจะยื่นภาษีไม่เป็นก็จะไปถึงที่ นะแล้วก็ศัตรูก็เยอะแจ้งความทุกวันยิ่งพูดมากยิ่งท้าทายยิ่งเหน็บแนมก็คดีก็มานะเพราะตอนนี้ก็คือแพ้คดีทางศาลโซเชียลก็คือจบไม่มีที่ยืนไม่มีรายได้อะไรต่ออะไรก็เป็นปัญหาไปหมดอ่ะ บัญชีรับบริจาคไม่ว่าบริจาคส่วนตัวบริจาคอะไรเนี่ย พญานงพญานาคอะไรสร้างกุฏิสร้างวัดมันจบหมดอะ หมดไม่มีช่องทางทำมาหากินก็คือจบ ก็คือแพ้ศาลโซเชียลถึงแม้จะมีทนายโซเชียลชื่อดังมาช่วยก็ทำอะไรไม่ได้ นะก็จบกันไปหมดจบแล้วนะทางโซเชียลตอนนี้ก็เหลือศาลยุติธรรม นะคดีลุงพลก็ดูศาลยุติธรรมว่า จะส่งขึ้นศาลเมื่อไหร่ ก็คงไม่นานครับเท่าที่ผมทราบนะ นะ ก็ฝากฮะ ฝากจำเลยทางโซเชียลเนี่ย คดีลุงพลเนี่ยนะ อย่าไปให้ทนายความแถลงข่าวบ่อย เชื่อผมเนี่ย คุณแถลงข่าวมากขึ้นศัตรูคุณก็มากขึ้น คนก็หมั่นไส้มากขึ้น เขาก็ขุดมากขึ้น ไปแจ้งความมากขึ้น อย่างอัจฉริยะเมื่อวานนี้บอกผม ก็วันสองวันนี้เดี๋ยวเขาก็แจ้งความนางฟ้านะ ที่ไปแจ้งความที่สภ.กกอกนะ ทำนองว่าไม่รู้เรื่องเลย มีคนเอาบัญชีไปรับบริจาคตัวเองไม่รู้ไม่เห็นนะ อัจฉริยะเขาบอกเขาจะไปแจ้งความว่านะ พวกนางฟ้าเหล่านี้รู้ดีนะครับ รู้ดีว่าใครเอาบัญชีของตัวเองอะไรไปไงอะไรเงี้ยนะ ซึ่งจริงหรือเท็จอะไรผมไม่ทราบ ก็ไปดูนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแจ้งความนางฟ้าเขาแจ้งผมมา ก็ว่ากันไป คดีมันก็เยอะนะ แล้วก็จำเลยทางโซเชียลเนี่ยก็มีทนายโซเชียลคอยพูดทุกวัน พูดทุกวัน มาคอยชี้แจง บางคนเรียกว่าแก้ตัว บางคนเรียกว่าชี้แจง ชี้แจงทุกวัน คนมันก็เป็นไง หมั่นไส้มากขึ้นก็เยอะ คดีความก็เยอะนะ โอเค ทนายรวยแต่ลูกความซวยนะ อันนี้เล่าให้ฟังว่าคดีลุงพลนะฮะ เนี่ย FC ถามเราก็ตอบนะ ไม่ถามก็ไม่ตอบหรอก บางคนบอกกูเบื่อชิบหายเลยข่าวนี้ เข้าใจแล้วครับนะว่าท่านเบื่อ แต่ว่า FC เรามันหลากหลาย บางคนก็อยากรู้